โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะผม Naesu นะผมก็จะมาอัปเดตนะเกี่ยวกับเกม Heart of Four นะว่าในเดือนเมษายนนี้นะว่ามีการอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ว่าแบบ ทาง dev เนี่ยครับผม ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่กับตัวเกมนะ patch ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคข่าวแรกนะในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ซึ่งเป็น ข่าวที่มันเป็นมีมเฉยๆนะทำมาเพื่อเอ่อ April Fool Day นะครับผมก็เป็น Heart of Malta เลยนะครับผมก็ มันก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็เป็นประเทศปั่นๆประเทศหนึ่งนะความปั่นของ dev ประเทศ ความปั่นของ dev แบบอันหนึ่งนะแค่นั้นเองนะเป็นได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับนี่แหละของจริงแล้วนะครับในเวอร์ใน วันที่แปดนะเมษายนนะครับผม dev ได้ทำการอัปเดต supply นะผม ซึ่งทาง supply คือทางมัดไอทางแบบมาลายวัตถุฟักทางเอ่อ รถไฟนะครับที่น่าจะมีผลกระทบต่อเกมค่อนข้างสูงนะถ้าเอามาอย่างนี้นะครับผมไม่น่ามีแค่หน้าตาสวยหล่ออย่างเดียวแน่ๆนะครับ ก็จะมาใน patch หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับผมในชื่ออัปเดตชื่อว่า Barbarossa นั่นเองนะครับ ก็แค่ชื่อมาก็รัสเซียเออโซเวียตต้องมาแหละ <laughs> ถ้าพูดตามตรง โซเวียพอก็โซเวียตต้องมาแหละแม่งโอ้ย ไม่ต่อไปคือมันง่ายเกินไปที่ผมอยากเล่นนะ ก็เนี่ยดูสวยมากมี ข้ามแม่น้ำด้วยนะทำสวยทำมาถือว่า ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ มี ดูมีอะไรขึ้นเยอะเลยอ่ะ นะครับเนี่ย มีการตัดสายไปทางนี้ทางนี้ทางด้วยนะแสดงว่า supply เนี่ยมีผลต่อเกมเกมเราแน่นอนนะครับ มีผลต่อคนเล่นแน่นอนนะครับ คนเล่นต้องปวดหัวกับ supply แน่นอนนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับผม ในวันที่ สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็จะมี Dev Diary สองอันนะ อันแรกก็ที่เอ่อเกี่ยวข้องกันนะ อันแรกคือ Poland focus ใหม่นะ ผม rework ใหม่เลยนะครับก็โหเลยว่า ถือว่าเยอะมากๆนะครับ มีอะไรได้หลายอย่างให้ทำแน่ๆนะครับ มีโฟกัสหลายสายแน่นอนนะครับผม ก็มีนี้ด้วยนะครับ เราต้องยุ่งกับพวกพวกไอ้ เซนซันด้วยอีกแล้วนะครับผม ปวดหัวกับการเมืองประเทศตัวเองตัวเองแน่นอนครับผมมีซีวอลด้วยเนี่ย <laughs> ว่ามีเอ่อ กฎหมายใหม่มาด้วยนะครับผมก็ ก็เท่ดีนะ มีกฎหมายของตัวเอง <laughs> นะมีบางคือบางประเทศมันมีกฎหมายของตัวเองอยู่อะพวกอเมริกาพวกนี้ไอ ไอ ไอไอกล่องโง่แล้วก็มีต้นมะพร้าวอะไรเงี้ย โบแลนด์ก็เอาด้วยนะ แต่มันจะมาอยู่ในซ่องของการขนส่งนะผมสินค้าแทนนะ ก็ โฟกัสเก่ามันง่อยจริงๆอะถ้าพูดตามตรงนะครับ พอมาว่าเหมือนก็ เยอะเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ยเยอะเลยนะครับผม ผู้นำผู้นำนี้ถือว่าเป็นล้านนะครับเยอะมากๆนะครับผม อย่างหนึ่งมีมีโฟกัสดูเยอะมากๆนะครับ มีสายคอมมิวมีผู้นำนู่นนี่นั่นนะมีจอมพลนะที่เป็นจอมพลนะมาเป็นผู้นำไปด้วยนะ พอดีไปเห็นนะครับผมอยู่ฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับ ฝ่ายอะไรไม่รู้นะชื่ออ่านยากเหลือเกินนะครับผม นี่รู้สึกคนนี้น่าเป็นเพื่อนเพื่อนอีกปะนะหน้าตาเหมือนผู้หญิงนะชื่อเหมือนผู้หญิงนะน่าจะเป็นผู้นำผู้นำหญิงแหละ ก็ถ้าแบบนี้ก็จะว่าโปแลนด์ได้เป็นผู้นำหญิงอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ฝ่าย House of Regiment แต่อันนี้หน้าตาหล่อเท่ทั้งนั้นนะครับผม มีเฮ้ยมีคิงบิเซลมาด้วยนะผมเป็น Kingdom of Poland Romania นะครับผม มีการรวมกันด้วยนะ อุ้ยนี่เท่นะครับของฟาสซิสนะครับเท่จัดเลยหน้าตา ถ้าเล่นผมเล่นสายนี่แหละผมชอบหน้าตาแกหน้าตาแกโคตรเท่ อุ้ยนายพลนี่แม่งปรับอะไรไว้เนี่ยโจมตีสิบห้าสิบห้า defense ว่าแค่ oh my god โหชิบหาย โอเคหน้าสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม Tank Design นั่นเองนะครับผม Tank Design นะผมจะมาแน่ใน patch หนึ่งจุดเอ็ดนะครับผม Barbarossa ซึ่งมาพร้อม ดี แอล ซี นะซึ่ง Tank Design ว่าน่าเป็น ดี แอล ซี แหละนะครับผม ไม่ได้อยู่ในเกมหลักนะซึ่งนี่แบบเพื่อนเก่ามันดูง่อยนะครับมันดูไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะโอ้โห เราต้องมีการโมรถถังแล้วด้วยนะเหมือนเราเหมือนเราโมเรือครับก็น่าจะอารมณ์เดียวกันนะครับแต่เรานี่เป็นรถถังนะครับ ก็น่าจะมีผลต่อเกมหนักเลยแหละนะครับ การเล่นแบบสบายๆมันอาจจะไม่มีอยู่จริงในเกมนี้แล้วก็ได้นะครับเราต้องจริงจังไม่ทั้งการต่อรถถังนะครับผมไปรบกับอีกฝั่งนะครับซึ่งมีหลายอย่างมากนะครับ example นะหลักๆนะมีก็คือ มี สาม เอ นะครับผมก็คือมีฮูนะครับก็คือตัวถังนะครับมี turret นะคือตัวป้อมนะครับมีการคือปืนนะครับผม ซึ่ง พวกนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างต่างๆนะพวกนี้นะครับตามที่เขา อ่านไว้อยู่นะครับผม ซึ่ง เอ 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 เนี่ยเป็นเซอร์สาม บี บี เนี่ย Panzer ไอ วี นะครับ พี ซี ซี ก็คือ Panther นะครับ แล้ว B ซี บี ซี ก็คือเอา เอาตัวเอาตัวเอ่อถังเนี่ยครับของ Panther มานะครับแต่ว่าตัวของไอ เอ บี เนี่ยครับเป็นป้อมของไอ ป้อมของไอ Panzer นะครับแล้วก็ C เนี่ยก็คือปืน Panzer วันนี้แพนแพน Panther นะมัวอะไร Panzer Panther อะไรไม่รู้นะเต็มหมดเลย <laughs> ก็น่าจะมี mechanic มากขึ้นแน่นอนนะครับน่าจะสนุกเลยนะครับสำหรับ อัปเดตครั้งนี้นะครับก็มันจะประมาณนี้นั่นเองนะอัปเดตมันก็ไม่ได้ มีอะไรโซเวียตจะไม่มาด้วยนะเป็นไม่ได้หรอกนะครับก็ ที่ผมพูดตามตรงนะผม ถ้าแบบมันมาแล้วอ่ะผมคงนั่งต้องนั่งโมรถถังเล่นแบบ ถ้ามาแบบทั้งวันทั้งคืนนะในเกมนะเป็นเวลาเล่นแบบเยอะมากนะครับเพื่อนทำการมาดูว่ารถถังแบบยังไงมันต้องโมยังไงประมาณนั้นนะครับผม ก็ทำให้เหล่าผู้เล่นนะต้องมานั่งปวดหัวนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือก็ตามนะเรื่องรถถังด้วยนะครับอนาคตมันก็น่ามันก็คงมีเรื่องเครื่องบินด้วยนะครับโมเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะก็หมดมึนหัวก็ให้ตายหาไปเลยนะผม <laughs> นะผมโอเคเนาะ ซึ่งประมาณนี้นะเกี่ยวกับอัปเดตของ Dev นะประจำเดือนเมษายนนะครับผมก็ขอบคุณมากที่รับชมครับผม ผม Naesu กับผมบายครับ